สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำการคาดการณ์ iconic moment ที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้หลังจากเกมอัปเดตเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมจะมีแพ็คไหนหรือนักเตะคนไหนมาให้เปิดกันบ้างไปลุ้นด้วยกันเลยครับผมโอเคครับผมเริ่มที่ปัจจุบันนะครับก็คือเป็นแพ็คของอาร์เซนอลนะครับผมนำทัพโดยโซแคมเบลนะครับแล้วก็เอ็มมานูเอลเบอร์ตีนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยจิเปโตซิลวานั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นแพ็คอาร์เซนอลนะครับผมมาต่อจากแพ็คของ AC มิลานในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับว่าแพ็คอาร์เซนอลมาต่อจาก AC มิลานเนี่ยมันเคยมีหรือเปล่านะครับผมก็สรุปก็คือเคยมีนะครับผมใน 3 เดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูแล้วกันนะครับ ก็ 3 เดือนที่แล้วนะครับเริ่มต้นด้วย AC มิลานนะครับและหลังจาก AC มิลานก็คือต่อด้วยอาร์เซนอลนะครับซึ่งใน 3 เดือนที่แล้วนะแพ็คที่มาต่อจากอาร์เซนอลก็คือแพ็คของ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมโอเคมากลับมาดูที่ปัจจุบันกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่ AC มิลานเช่นกันนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมซึ่งต่อจากอาร์เซนอลเนี่ยถ้ามันวน
Okay.
loop เดิมใน 3 เดือนที่แล้วนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็คงเป็นแพ็คไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากแพ็คของ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมแต่ในแพ็คจะมีใครมาให้เปิดกันบ้างก็คงต้องลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะถึงคิวของซามูเอลเอโต้นะครับผมน่าจะถึงเวลาจะได้ออกโรงสักทีแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวอื่นมันมาให้เปิดกันหมดแล้วนะครับผมเหลือแค่สุดหล่อของเรานะครับผมซามูเอลเอโต้คนเดียวนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ายังไม่ใช่ซามูเอลเอโต้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะวนกลับมาให้เปิดกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่บาร์ซ่าไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แอบปันใจไปที่แพ็คของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าห่างหายไปนานมากๆเลยนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับตอเรสโอเว่นเจอราร์ด3คนนี้นะครับหรือไม่ก็ชาเบียลอนโซอีกคนหนึ่งนะครับก็หายไปเนิ่นนานมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับการคาดการณ์วันนี้ก็คิดไว้ก็3แพ็คประมาณนี้นั่นเองนะครับผม1ก็คือแพ็คของ FC บาร์เซโลนานะครับรองจากบาร์ซ่าก็คือแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมสุดท้ายก็ลิเวอร์พูลนะครับผมก็คิดว่า1ใน3แพ็คนี้นะครับ
Nope.
ที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็การคาดการณ์ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วทุกคนคิดว่าแพ็คไหนจะมาให้เปิดกันบ้างครับผมหรือว่ารอนักเตะคนไหนกันอยู่ครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ผมผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ